นี่ไงที่อันนั้นแผ่นหิแผ่นแผ่นอะไรหล่นนะแผ่นเหล็กหล่นนะ แสนสิริจะมาสร้างคอนโดตรงนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โห ทั่วกรุงเทพเลยนะแสนสิริ ไปรษณีย์วันอาทิตย์เขาเปิดเหรอ เออ ที่ร่มๆดีมาก <laughs> ที่ร่มๆดีมากเลย ไปรษณีย์
เอาเนี่ย
อ่า ไปรษณีย์ อุ้ยดอกกุหลาบไม่มี เอ้ยไม่ใช่ดอกกุหลาบ ดอกกระดังงา มี มีอยู่ดอกหนึ่ง นี่ไง แต่เอาไม่ถึง
ตอนนี้
ไปรษณีย์ วันอาทิตย์ทำงาน เดี๋ยวนี้ คู่แข่งเยอะต้องรีบทำเสาร์อาทิตย์ ไปรษณีย์ไทย คู่แข่งเยอะ วันอาทิตย์ก็เปิด ที่จอดรถ จอดรถมอไซค์เขาดีนะที่เนี้ยร่มเลย รถเก๋งแดดร้อน รถเก๋งแดดร้อน สวัสดีคุณเอย่า สวัสดีนะคะ เอย่าชอบสีม่วงและอะไรคะเนี่ย เอย่าชอบสีม่วง และคูรุมิ เอย่าชอบสีม่วงและคูรุมิ สวัสดีค่ะ ย่าแดงมาเอาของที่ไปรษณีย์ เดี๋ยวย่าแดงจะไปเอ่อกินข้าวเที่ยง ตรง ข้าวหมูแดงตรงพันนก แล้วก็เดี๋ยวจะไปดิโอลด์สยาม ไปซื้อของที่ดิโอลด์สยาม สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามฝากชมคลิปให้ย่าแดงหน่อยนะคะ เรียกว่าเอย่าก็ได้นะคะ อ๋อค่ะ คุณเอย่าอยู่ที่ไหนคะ เอย่าอยู่ที่ไหน ย่าอยู่นนท์ค่ะ นนท์บางใหญ่ แต่วันนี้มาแถวจรัญ ปู่พามาเดี๋ยวจะไปกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวจะไป ดิโอลด์สยาม ดูต้นกระดังงาออกดอกแล้ว นี่ออกดอกแล้วเนี่ย ดอกอันนี้กำลังหอมเลยนะ ถ้าดอกเหลืองมากนี่คือดอกแก่แล้ว แต่ดอกขนาดนี้กำลังหอม ถ้าเหลืองเลยเหลือง นั่นคือแก่แล้วไม่หอม ดอกขนาดนี้กำลังหอม เนี่ย ดอกขนาดนี้กำลังหอมเลย อยู่จังหวัดสตูล โอ้ เอย่าอยู่ไกล น้ำท่วมไหม ฝนตกไหม ฝนตกไหมคะ เอย่า น้ำท่วมไหมคะ ของนนนี่ตรงพระรามห้าท่วมแล้วอ่ะ กินข้าวกับอะไร อ๋อ เดี๋ยวย่าจะกินข้าวหมูแดงค่ะ ข้าวหมูแดงเฮียเก้า อาเกา อาเกา เดี๋ยวจะไปกินข้าวหมูแดงตรงนี้เอง ดอกอันนั้นบ้านหนูก็ปลูกค่ะ ใช่ใช่หอมเนาะ พูดถึงถ้าปลูกเยอะแล้วหอมนะ เขาเรียกดอกกระดังงานะ ถ้าถ้าออกเยอะแล้วหอมมากเลย หอมหอมหวานหวานเย็นเย็นยังไงไม่รู้นะ ย่าชอบนะ หอม เขาเรียกดอกกระดังงา ตกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าน้ำไม่ท่วม อ๋อ ฝนตก ของย่าไม่ตกแล้วนะ ที่นนท์ไม่ตกแล้ว ร้อนเนี่ย เนี่ย ตอนเนี้ย ขนาดอยู่จรัญนะเนี่ยร้อน ได้อยู่ไปรษณีย์ปู่เข้ามาเอาของที่ไปรษณีย์ ไปรษณีย์จรัญสนิทวงศ์ ขอบคุณเอย่านะคะ อุตส่าห์แวะเข้ามา รอปู่ค่ะ ปู่ไปเอาของข้างบนชั้นสาม ปู่ก็ขึ้นไปชั้นสามไปเอาของ เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ไทยต้อง ต้องเปิดทุกเสาร์อาทิตย์แล้ว เพราะว่า มีขนส่งเยอะ ช่วงนี้ไปรษณีย์ไทยหยุดไม่ได้แล้วเสาร์อาทิตย์ เมื่อก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ เมื่อก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวนี้หยุดไม่ได้แล้วล่ะ ฝากกดติดตาม ฝากชมคลิปให้ย่าหน่อยนะคะ ที่นี่เขาก็มีต้นไม้นะเนี่ย มีต้นชวนชมด้วย แต่ดูท่าทางเขาจะไม่ค่อยบำรุงรักษาเลยอะ ต้นอยู่ในกระถาง แต่ออกดอกแล้วนะ ขนาดต้นเล็กๆยังออกดอกเลยนะ อยากรู้ว่าอยู่จังหวัดไหนคะ อ๋อ ย่าอยู่นนทบุรี ย่าแดงอยู่นนทบุรีนะคะ นนทบุรีบางใหญ่ แต่วันนี้มาธุระ ใน ด้านใน เดี๋ยวจะไปดิโอลด์สยามค่ะ ดิโอลด์สยามที่อยู่ตรงพาหุรัตน์ไปซื้อของ ปู่เขาจะไปซื้อของ หนูกดดูคลิปย่าเลย เพราะพรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียน อ๋อ เปิดเทอม เออ ใช่ใช่เปิดเทอม ขอบคุณนะคะ เอย่า ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวปู่ลงมาย่าต้องขออนุญาตลงไลฟ์สด เดี๋ยวเดี๋ยวไปไลฟ์สดอีก ไปถ่ายคลิปยาวอีกทีที่ดิโอลด์สยาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก โอเค ย่าขออนุญาตลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ